เว็บเติม Robux ที่ดีที่สุดสลัดบัคเติมง่ายขั้นต่ำเพียง 35 บาท เล่นไปด้วย เติมไปด้วยได้ เร็วสุด 5 นาที ไม่ต้องห่วงเรื่องโกง เพราะว่าร้านนี้เขาเปิดมา 4 ปีแล้ว ไม่ได้มีแค่เติม Robux ถ้าใครอยากได้ของต่างๆใน Grow a Garden เขาก็มีขายกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวก่อนทุกคน ถ้าบอกว่ามาจากช่องกัปตันเล่นเกม รับไปเลยไอเทมหัววาฬสุดน่ารักงุยโอเคครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันใน map Trade Your Brainrot หรือว่าแลกเปลี่ยน Brainrot ของคุณนั่นเองก็คือมันจะมีน้องบอทนะครับมายืนรออยู่ตรงนี้ใช่ไหมและนี่เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงอันนั้นเราขอหยิบไข่ก่อนนะครับ นี่แล้วก็เอาไข่มาวางอย่างนี้ใช่ไหมปั๊บเสร็จแล้วมันก็จะฟักออกมาเป็น Brainrot นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ Brainrot ตัวอะไรนะเขียนสุ่มปั๊บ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 สุ่มมาได้ทูริเมโรทูริชีน่านะครับ
Trulimero Trulicina.
เสร็จแล้วเราก็น่าจะต้องเดี๋ยวนะ นี่หรือเปล่าใช่ไหม You have no brainrot อ๋อเหมือนว่าเราจะต้องเก็บ Brainrot ก่อนหรือเปล่าน่าจะใช่เก็บ Brainrot เสร็จแล้วเขาจะให้เรามาอ๋อก็คือจะมาแลกเปลี่ยนนะครับ ก็คือบางทีมันก็จะแลกเปลี่ยนตัวที่ดีๆมา คือบางทีมันก็จะแลกเปลี่ยนตัวแย่ๆก็แล้วแต่นะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีหลอดอยู่ อันนี้ good trade อันนี้ก็ปานกลางไม่ดีไม่แย่ครับ แล้วก็อันนี้ก็คือแย่ก็อย่าไปเอานะโอเคปั๊บนี่เราได้ทิปปี้ท็อปปี้มาครับผมโอเคไหนดูคนนี้ดิโอ้ยอันนี้ไม่คุ้มโอเคเราจะปฏิเสธไปครับ ไม่ต้องร้องน้องไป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 ชิวชิวชิวอะไรครับเนี่ยหุยเอาจริงๆได้นะ เพราะว่าคือมันเป็น2ตัวยังไงดีวะแต่1ตัวแรก2ตัวเลยนะเว้ยไม่เอาโอเคเดี๋ยวระหว่างนี้เราขอไปเอาไข่วางเลยปึ๊บไข่ปึ๊บวางปั๊บโอเคผมซื้อมาอุ้ยตังพอไหมเนี่ยโอเควางปึ๊บโอเคโอเครอฟักครับรอฟักปั๊บฟักมาได้อะไรโอเคฟูริฟูล่าคนนี้ตัวเดิม
Trulimero Trulicina.
ปั๊บอันนี้แหละครับขอตัวดีๆขอตัวไม่ซ้ำขอตัวไม่ซ้ำสวย
Ballerina Cappuccina.
ได้บาราเรนาคาปูชิน่ามาครับโอเคเราจะทำการ pick up Brainrot นะครับไหนมาดูหน่อยสิมีตัวอะไรให้แลกไหมอุ้ยอันนี้ดีเป็น 9.9 ต่อวิกับ 13 โอเคได้ขอบคุณมากครับรักคุณโอเคมาดูคนนี้โอ้อันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะอันนี้จาก 22 กลายเป็น 20 ไม่เอาร้องไห้อย่ามาร้องอย่าไม่ต้องร้องน้องคนนี้โอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีเลยอันนี้ดีอันนี้ดีเป็นบาเลน่าแลกกับบาเลน่าทองนะครับโอเคอันนี้ก็อุ้ยอันนี้ดีนะดีไหมวะเออขอคิดก่อนน่าจะดีน่าจะดีอ่ะเพราะมันแบบมัน
Ballerina Cappuccina.
good trade อ่ะมัน good trade good trade นะไม่ใช่
Boneca Ambalabu.
good boy นะเหมือนว่ามันจะเกิดอีเวนต์อะไรขึ้นก็ไม่รู้นะเหมือนว่าน่าจะเป็นภัยพิบัติระดับหมอรำนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวผมจะออกไปดูนะว่ามันอุ้ยอุ้ยอุ้ยไข่นี้ดีขออนุญาตซื้อก่อนเหมือนว่ามันจะช่วยให้ไข่เราเนี่ยครับติดสถานะแล้วพอมันติดสถานะเนี่ยมันจะทำให้ไข่เราเนี่ยผลิตเงินได้มากขึ้นนะครับนี่อย่างเช่นนะ เดี๋ยวผมจะ example ให้ดู อ่ะ นี่ เดี๋ยวนะ โชว์ไหนดีวะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะขอโชว์ ขออนุญาตเปิดก่อนละกันเผื่อได้ตัวดีครับ อุ้ยได้ดี ไม่ดีละ ไม่ดีละ ไม่ดีเลยละ ไม่ดีเลย เริ่มจะไม่ดีสักเท่าไหร่ละ ปั๊บ ไม่ดี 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 อ่ะ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นอูดินดินดินดุน diamond นะครับ ก็จะได้ประมาณ 232 ต่อวินะ แล้วแต่ถ้าเป็น golden อูดินดินดินดุนเนี่ย ก็จะประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย คือมันมองไม่เห็นก็ประมาณ 300 กว่า เห็นไหมมันแตกต่างกันนะครับ คือแต่ละอันอ่ะ มันไม่เหมือนกันนะเว้ย โอเค โอ้โห นี่ซื้อไม่ไหวเลยว่ะอันนี้พวกเนี้ย โอเคเนี่ยก็ประมาณนี้นะ ก็คือมันจะแตกต่างกันเนี่ยแหละ ก็คืออันไหนยิ่ง rare ก็ยิ่งเยอะนะครับ ประมาณนั้นเนาะ โอ้ยทุกคนคืออยากจะบอกว่ามีคนมาขอ trade นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเราจะให้ตัวอะไรเขาดี ผมจะให้ ตัวอะไรดีวะคนดูคิดว่าไง เผื่อฟุกนะอันนี้ เอาแบบเผื่อฟุกเลย อ้าว ไอ้นี่ได้ ไอ้นี่ได้ โอ้กะว่าจะแบบว่าได้ตัวดีแบบเหมือนกับเขาบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ โอเคเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะว่าผมได้ตัวอะไรมาบ้างนะครับ โอเคตัวแรกเลย เป็นอูดินดินดินดุนมาดินดินดินดุนเป็น diamond นะครับผมไม่ใช่ diamond 84 นะ ไม่ใช่นะครับ โอเค ไหนดูซิมีอูดินอีกปะอันนี้มีอูดิน เป็นอูดิน bubblegum นะครับ เป็นติดสถานะ แล้วก็มีอูดินดินอันนี้เหมือนกัน เพราะว่าคนดูน่าจะเคยเห็นไปแล้วไหมสองตัวนี้ แต่ bubblegum น่าจะยังไม่เคยเห็นนะครับ แล้วก็มีพวกนี้นะบาลาเลบาบาเลน่าบาเลลีน่า bubblegum แล้วก็ gangster bubblegum ก็ไอพวกไอที่พวกติดดาวก็คือมันมาตอนไออีเวนต์ดาวตกนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็มีแบบพวกติดสถานะบ้างไม่ติดบ้างก็แล้วแต่ไข่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปรอดูกันอีกทีนะครับว่าอัปเดตอีกทีเนี่ยจะเป็นยังไงไปทุกคนเหมือนว่าผมเนี่ยจะสามารถ rebirth bird bird ธงชัย very love you too much too much too แนะครับก็เหมือนว่าเราจะ rebirth ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะ rebirth ไปเลยป้ามอึ๊บนี่เป็นไงเป็นไงน้องอุ้ยเงินหายมันผมก็นึกว่าเงินมันจะไม่หายไง คือตอนแรกก็ไม่ได้สังเกต อุ้ย จะมา trade เหรอน้อง อยากได้อะไรล่ะ โอ้กระจอกไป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 ซะไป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 ออกไป ออกไปจากบ้านคนรวย นี่บ้านคนรวยนะครับ เหมือนว่ามันจะสามารถเช็คได้ด้วยว่า แต่ละตัวเนี่ย คือมันถึงขั้นไหนแล้วเรามีตัวอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีไอตัวนี้นะ เหมือนว่าคุณว่าผมน่าจะแบบว่า trade พวกทงพวก trade อะก็จะมีพวก secret mythic legend ก็อะไรปะปนกันไปนะครับเนาะก็มีเป็นอูดินดินดินดุนทั้ง 2 ตัวนะ แต่สถานะไม่เหมือนกันนะครับผมเนาะอันนี้เป็น golden อันนี้เป็น bubblegum หรือหมากฝรั่งนั่นเอง แล้วก็ทูคาโนบานาโนนะครับเป็น เป็นนกเขาเรียกว่านกหัวขวานป่ะผมก็ไม่แน่ใจนะเป็นติดสถานะ diamond แล้วก็ดาวลิลาลิลาลิลาก็อะไรประมาณนี้เฮ้ยไข่ที่ผมวางไว้ยังไม่ได้ฟักเอาขอฟักหน่อยปั๊บปั๊บ
Analita Dolpinita.
คิดว่าจะได้ตัวดี ที่ไหนได้ตัวอะไรก็ไม่รู้โอเคเดี๋ยวเราไปผมว่าผมน่าจะเล่นต่ออีกสักนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรมาโหดๆผมว่าผมอยากได้ผมตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าผมจะต้องได้ตัวโหดมาสักตัวหนึ่งนะครับโอเคเนาะ การที่เราเนี่ยอยากได้ตัวที่มันมีราคามากราคาไม้หรือเรียกง่ายๆว่าเขาจะตามหากันให้ควักนะครับในวงการนี้ก็ใครๆเขาก็รู้กันเรียกได้ว่ารู้มือกันเลยทีเดียวเชียวก็คือการที่เราอยากได้ตัวดีๆเนี่ยเราจะต้องทำการหยิบหรือจับจองไอตัวที่ดีๆขึ้นมาอย่างเช่นตัวนี้ Global Fututelo นะครับอันนี้ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะอ่านถูกอ่านผิดก็มันก็อ่านได้เหมือนกันอย่างเช่นอย่างนี้เห็นไหมตัวนี้อะไรเนี่ยอูดินดินดินดุนทองกับ กูเดอร์เบิลฟุตเตบโดอันนี้เป็น mythic อันนี้ legend ไม่ผ่านไปกลับไปพี่อยากได้ secret น้องมี secret ไหมขอ secret ไปไปไปกลับบ้านไปกลับบ้านไปกลับบ้านไปนะกลับบ้านไปมาจากไหนกลับไป ไม่ได้ไม่ผ่านอยากได้ secret อะรู้จัก secret ไหม รู้สึกว่าวิชาไม่ใช่วิชารู้สึกว่าสูตรนี้มันจะไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่ละ เริ่มไม่ได้ผลละ เริ่มไม่ใช่ละ ไม่ เขาจะขอเพิ่มไม่ได้หน่อยหรือไงก็แถมกันนั้นก็ให้ก็บ้างได้ พูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว ขอดีๆน้องชายน้องชายพี่ ตัวอะไรอ่ะแต่ละตัวโอ้มองไม่ได้เลยอ่ะ ไปไปไปกลับบ้านไปน้องหมวกน้องแว่นไปไหนก็ไปหยอกเย็นนะเชไปไปไปผ่านไปไอ้ดากอนมันได้เกิดขึ้นแล้วท่านผู้ชมสำหรับการแลกเปลี่ยน จาก legend เป็น mythic ครับท่านผู้ชมครับกิ้ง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  ถึงไม่ใช่พิมพ์ไทยก็ขอกดกิ่งหน่อยเถอะนี่ล่ะ mythic
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
mythic ตบมือ ได้ mythic มาแล้วอีกตัวหนึ่งตัวถุยได้ mythic มาแล้วอีกหนึ่งตัวครับท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดี กู๊ดเลยโอเคผมจะทำการวางเลย
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
นี่โอ้ โหแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ดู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 โอ้โห mythic 3ตัวแถม secret 1ตัวโอ้โหนี่มันบ้านสุลต่านชัดชัด โอ้โห เราจะมารีวิวบ้านอันแสนที่รักของผมกันนะครับผมเนาะโอเคอันแรกก็คือกามารันมันมารันมันมันบันดันมาดุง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 นะครับบอมบอมบีนี่กูซีนี่ อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มีบนเนต้าบลัดมูนบนเนก้าบลัดมูน บาเลน่าบับเบิ้ลกัมบาเลน่าบลัดมูนบลัดมูนละกลายเป็นมูนละอุดินดินดินดุน epic นะครับ88 บาท นี่ secret ครับท่านผู้ชมครับ secret ครับเป็นปีปีปีอะโวคาโดครับผมน่าจะเป็นปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายนะครับโอเคแล้วก็มีทูคาโน่เป็นติด diamond แล้วก็ติดดาวโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนเอาจริงๆชั้นบนผมมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ เออชั้นบนผมไม่ได้ใส่อะไรเลยโอ้ยไข่โหยผมวางไว้ตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วฟักหน่อยครับ
Ananita Dolphinita.
มาถึงก็เกลือเลยแล้วก็มีทิปปี้ท็อปปี้นะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบ้านผมเนาะ ก็โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย